โอ้ นั่นน่ะ เวลาไลฟ์แล้วมันก็ กล้องมันก็จะเลื่อนหน้อยนะ จังแต๊เนาะ สวัสดีเจ้า สวัสดีต๋อนเจ๊านะเจ้า อรุณสวัสดิ์นะเจ้า อรุณสวัสดิ์ วันออกพรรษานะเจ้า <laughs> วันนี้ใค่อู้เมียงนะ วันนี้ใค่อู้เมียง กู้เตื้อจะ เวลาไลฟ์สด เวลาขายของก็จะบ่ค่อยได้อู้เมียงเต้าใดนะคะ มาบ้านเฮาก็อันได้อู้เมียงมากขึ้น อยู่กรุงเทพฯ ก็อู้กับกำไทยเนาะ อู้กับกำภาษากลางนะเจ้า ก็เลยว่า ปิ๊กมาบ้านก็นิดนึ่งนะคะ รื้อฟื้นนะคะ อู้กำเมียงในไลฟ์สดมันก็จะเขินๆ หน้อยเนาะ มันจะปะแลดไปพ่องกับสุมาเต๊อะเนี่ยเจ้า วันนี้เป๋นวันเจ๊า เจ๊าวันออกพรรษานะเจ้า วันนี้ตี้ แต่เพราะสถานการณ์โควิดเนาะ โควิดมันมากะ กู้อย่างมันก็เปลี่ยนไปหมดเนาะ พฤติกรรมก๋านใจ๊จีวิต รูปแบบก๋านใจ๊ชีวิตของคนไทยเฮาก็เปลี่ยนไปหมดนะคะ ไปวัดก็จะต้องเปิ้นฮ้อง social distance จ๋ำกัดจ๋ำนวนคน กิจกรรมของวัฒนธรรมประเพณีของคนไทยทุกภาคเนี่ย มันเป๋นกิจกรรมของก๋านรวมกลุ่ม รวมหมู่ วันศีล วันพระ วันออกพรรษา วันเข้าพรรษา วันกิ๋นตาน วันอย่างเนี้ย มันจะเป๋นวันของก๋านรวมหมู่ประชา รวมหมู่จาวบ้านนะเจ้า แต่ว่าพอโควิดมาเนาะ โควิดมา มันเยียะหื้อลักษณะโครงสร้างหรือก๋านใจ๊จีวิตของคนในโลกนี่ รวมถึงคนในประเทศเฮาเนี่ย มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะเจ้า ความแข็งแรงของสังคมไทยคือก๋านรวมกลุ่ม คนไทยชอบฮอมหมู่กั๋น คนไทยชอบอยู่รวมกลุ่มกั๋น คนบ้านเฮาชอบอยู่ตวยกั๋นนักๆ นะคะ พออยู่ตวยกั๋นนักๆ มันก็เป๋นพลัง มันก็เป๋นความเข้มแข็ง โควิดเนี่ย เฮาก็บ่ฮู้ เฮาบ่ตัดสินมันว่าตั๋วโรคอะ มันเป๋นโรคอยู่แล้ว แต่หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างตี้มันมาพร้อมกับโควิดเนี่ย มันทำหื้อสังคมไทยเฮาอ่อนแอลงค่อนข้างเยอะนะเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ขออนุญาตอู้เป๋นภาคภาษาท้องถิ่นนะเจ้า <coughs> ปะแลดเฮ้ย เจ็บแอวนะ อ๋อ อย่างเอี้ยเจ้า ตั้งแต่น้องมาอยู่บ้านเนาะ งานบุญงานตานก็มีได้จัด สมมุติขึ้นบ้านใหม่ก็จ๋ำกัดคนไปนะ บ่เกิน 50 คนเนาะ แล้วก็งานศพนี่เนาะ จ๋ำกัดคนไป คนแทบบ่ได้ไปมาหาสู่กั๋น งานรื่นเริง งานตี้เป๋นงานศีล วันศีลวันตาน งานวัฒนธรรม เอาง่ายๆ ว่า ก่อนออกพรรษาเนี่ย มันต้องมีข้าว กิ๋นข้าวสลากเนาะ ตังเหนือเปิ้นฮ้อง ถ้าตังภาคกลางเปิ้นก็ฮ้องว่างานสลากพัดเนาะ แต่ว่าภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่างานกิ๋นข้าวสลากเนี่ย กู้เตื้องานกิ๋นข้าวสลากสำหรับภาคเหนือนะเจ้า หรือว่าสำหรับบ้านน้องนี่นะ สวัสดีค่ะนะคะ สำหรับบ้านน้องเนี่ย งานกิ๋นตานกิ๋นข้าวสลากเนี่ยมันเป๋นงานใหญ่ งานตี้เฮารอมาทั้งปี๋ เป๋นงานตี้ญาติปี้น้องเปิ้นจะมาฮอมเปาะฮอมป่อยกั๋น ไปหากั๋นต่างบ้านเนี่ย เฮาจะแห่เอารถไป เอาจั้งฟ้อนไปวัดหั้นวัดนี่ แต่ละวันเปิ้นจะวางกั๋นเลยไว้เลยว่าวันนี้ตะเข้าบ้านไหน อันเส้นวัดไหนวัดไหน เฮาจะไปหากั๋น เฮาจะเตียวไปหากั๋น ญาติปี้น้องจะได้ปะหน้ากั๋น เปื้อนฝูงจะได้ปะหน้ากั๋น จะเป๋นช่วงกิ๋นข้าวสลากนี่จะเป๋นช่วงตี้เฮาปิ๊กบ้านมาช่วงแรกนะเจ้า เป๋นช่วงตี้เฮาปิ๊กบ้านมาแอ่วบ้าน แล้วก็แหมรอบก็คือเนี่ย ออกพรรษาเนี่ยนะเจ้า ออกพรรษาแล้วก็ลอยกระทงนะเจ้า นั่นน่ะ บ่าเดี่ยวนี้วิถีชีวิตคนบ้านเฮานี่เปลี่ยนไปหมดเลยนะเจ้า เปลี่ยนไปหมดเลย เฮาบ่มีกิ๋นตาน เฮาบ่มีงานบุญงานบวช เฮาอันงานศพเฮาก็ไปได้จ๋ำกัดคนเนี่ย มันเปิ้นฮ้องว่า แล้วก็คนก็ มันบังคับหื้อคนใจ๊โซเชียลมีเดียกั๋นเยอะขึ้นในก๋านติดต่อสื่อสาร แล้วก็เปิ้นฮ้องว่า เทคโนโลยีใหม่ๆ ไลน์กะ เฟซบุ๊กกะ อะหยังหมู่เนี่ย มันเป๋นของใหม่สำหรับคนอายุ 50 60 บางคนเปิ้นบ่ตัน บางคนตันก็ตันนะ แต่ว่าอย่างบ้านน้อง ป้าน้องเนี่ยบ่ตัน ป้าน้องเป๋น อสม. เปิ้นหื้อส่งงานในไลน์ในอะหยังเจ้า เปิ้นเล่นบ่ได้เลย คือเปิ้นก็พยายามเฮียนฮู้ แต่คนมันบ่ตันแต๊เนาะ คนอายุเยอะๆ คนเฒ่าเปิ้นบ่ตันแต๊ๆ เจ้า ลูกหลานก็บ่ได้มาแอ่วบ้าน บางคน เปี้ยนน้องบางคนอยู่กรุงเทพฯ มา 2 ปี๋ ตั้งแต่โควิดก็ยังบ่ได้ปิ๊กมาบ้านเตื้อ ส่งสตางค์มาบ่ได้ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยต๋ายก็ตึงบ่ได้มาเนี่ย โควิดมันเปลี่ยน แล้วต๋อนนี้นะเจ้า ข่าวใหม่ล่าสุดเนี่ย โควิดนะ โควิดตี้ ม.พะเยานะเจ้า มันเป๋นคลัสเตอร์ใหญ่ จริงๆ พะเยาเนี่ย พอเฮาละหลวม พอเฮาปล่อยหื้อคนตังนอกเข้ามา มาตรก๋านมันละหลวมเนี่ย มันพลาดกั๋นได้นะเจ้า โควิดคลัสเตอร์จากบ่อนไก่ตี้เจียงใหม่ แล้วก็ดีเจตี้เจียงใหม่ ตี้มาแอ่วหาเปี้ยนเนาะ เดี๋ยวนี้ ม.พะเยาติดโควิดนะ ละอ่อน ม.พะเยานะเจ้า ติดโควิดประมาณ 70 ป๋ายคนเนาะ ใน ม. นะ หันก็มันก็ยังไว้วางใจ๋บ่ได้ ขนาดเฮาฉีดวัคซีน แต่วัคซีนตี้เฮาเขาได้ฉีดน่ะ มันเป๋นวัคซีนตี้ดีก่อ อันน่ะ มันป้องกั๋นได้ก่อ มันก็เป๋นกำตอบในตั๋วไปแล้วต๋อนนี้นะเจ้าเนาะ กะตั้งๆ ตี้วันนี้เป๋นวันศีลนะ วันศีลใหญ่ วันออกพรรษานะเจ้า น้องก็ตึงบ่มีความคิดอยากจะไปวัดเนาะ เฮาบ่อยากไปเสี่ยงนะเจ้า เพราะว่าบางคนเปิ้นก็ออกไปก๊าไปขายต่างบ้านมา แล้วก็เข้ามาบ้านเฮา เปิ้นก็บ่ได้กักตั๋ว บ่ได้ เปิ้นฮ้องว่าผ่อนปรนกั๋นไปเยอะละอี้เนาะ ถ้าเป๋นคนต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดเข้ามา เฮากักตั๋วอยู่ แต่ถ้าเป๋นคนบ้านเฮาตวยกั๋นออกไปหั้นมานี่ เฮาก็บ่ได้ เปิ้นฮ้องว่าบ่ได้กักตั๋วกั๋นละอี้เนาะ ก็ใจ๊วิธีก๋านระแวดระวังกั๋นเองอี้เนาะ เนี่ย ถ้าโควิดมันบ่จบ สิ้นปีนี้น่ะเดี๋ยววันที่1นี่เนาะมาตรการของรัฐบาลเปิ้นก็จะเปิดประเทศ ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาแต่ก็ต้องมาพร้อมกับว่า นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไหนพ่องที่เปิ้นอนุญาตให้เข้ามา แล้วมาตรการในการดูแลเรื่องโควิดเนี่ยมันเป็นจะไดอีเนาะเฮาคือถ้าเฮาบ่เปิดประเทศเลยมันก็เป็นไปบ่ได้ อู้ซื่อๆเนาะถ้าถามความเห็นน้องก็ถึงว่า เฮาจะปิดไปแล้วก็คือมาตรการในประเทศมันก็บ่ work อีเนาะแต่ถ้าเฮาเปิดเนี่ยเฮาก็ต้องมีมาตรการรองรับที่แน่นหนาปอมาตรการรองรับมาตรการเยียวยาที่มันโอเคสมเหตุสมผลแต่ที่คนเปิ้นกลัวกันนะ วันนี้ที่คนเปิ้นกลัวกันว่าเปิดประเทศแล้วมันจะดีแล้วมันจะโอเคกะก็เพราะว่า มาตรการของรัฐบาลมันบ่ work คนเปิ้นก็เลย บ่มั่นใจนั่นเองนะเจ้า ไปไหนไปไหน ได้ยิน <laughs> อันนี้ก็อยู่หน้าร้านนะเจ้าวันนี้กะวันออกพรรษานะเจ้าเปื่อนคนไหนตีจองกฐินไว้ว่าจะชวนไปกินเหล้ากะ ไปได้นะเจ้าก็คือว่าตั้งแต่อยู่กรุงเทพมาเมื่อนี่กะเนื่องจากว่าสุขภาพตัวเก่าบ่ค่อยดีเนาะก็เลยบ่ค่อยกินเหล้ากินยาบ่ค่อยไปแอ่วไปหยังอีเนาะแต่ว่าถ้าไปหาเปลี่ยนหาฝูงไปกินแบบไปหาเปลี่ยนหาฝูงเอี้ยแล้วก็ไปนั่งโต๊ยกินฮั่นนี่น้อยๆน้อยๆหมอกแอลกอฮอล์น้อยๆเนี่ยก็พอได้อยู่นะเจ้าก็ เปลี่ยนคนไหนที่จองกฐินไว้ว่าจะชวนไปกินเหล้ากะช่วงนี้ไปกินที่บ้านได้แต่อาจจะแบบไปแอ่วเนาะไปแอ่วเวียงไปแอ่วแบบ BM อย่างเนี้ยแบบไปเตี่ยนะเจ้าก็คือ เนาะ น้ำหนึ่งเองเนี่ยมาได้วัคซีนสักเข็มกำเตี่ยนะรอมาโดนากับมาสักเตี่ยเข็มแรกที่เปิ้นจะฮื้อฉีด ในจังหวัดนี่ก็คือซีโนแวคนะคะบางอันก็เป็นไฟเซอร์ เอ้ยซีโนแวคบางอันก็แอสตราเซเนกาซึ่ง วันนี้ก็เห็นผลละ วันนี้ควรจะสรุปได้แล้วว่ามันได้ผลไม่ได้ผลเพราะว่าคลัสเตอร์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในจังหวัดพะเยากับส่วนใหญ่ก็เป็นคนตี ฉีดวัคซีนแล้วตึงนั้น ฉีดวัคซีนแล้วตึงนั้นแล้วก็เฮาตั้งคำถามได้ก็ว่าวัคซีนตีเปิ่นเอามาฉีดให้คนชาวบ้านบ้านเฮาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเฮาตั้งคำถามได้ก็ตั้งบ่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นกวนนี่ก็ save ตัวเก่าอยู่บ้านเอาว่าบ้านน้องนี่โจกดีน้อยเนาะบ้านแม่จั่วแม่จั่วใต้เนี่ย บ้านแม่จั่วแม่ซุกนี่มันเป็นบ้านติดดอยแล้วก็ มันเป็นหมู่บ้านน้อยๆประชากรมันเจนักยังเป็นอบต.อยู่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นเทศบาลเนาะจำนวนประชากรมันน้อยแล้วก็คนต่างบ้านที่จะเตียวเข้าเตียวออกนะมันบ่ใครมีมันก็เป็นคนแวดกันเนี่ย ตีใจชีวิตไปมาหาสู่ทำมาหากินในเนี่ยในชุมชนในเครือข่ายชุมชนเนี่ยมันก็เลย บ่มีความเสี่ยงในการรับเชื้อจากตั้งนอกมานะคะก็ ถือว่าบ้านแม่จั่วตอนนี้ตีน้องอยู่ตอนนี้ก็เป็น safe zone นะเป็นห้องสำหรับน้องเป็นห้องว่า safe zone เนาะเพราะว่าเป็นจุดตี ปลอดเชื้อนะคะ บ่เกยมีคนติดเชื้อเลยตั้งแต่รอบแรกรอบปุ้น จ๋นหน้ากู้วันนี้ก็ยังบ่เกยมีคนติดเชื้อเลยนะคะ เพราะหยังฮู้ก่อ เพราะมีคนเตียวไปเตียวมา <laughs> ลูกหลานวัยรุ่น คนวัยรุ่นหยังก็บ่มีใผเตียวเข้าหมู่บ้านมานะเจ้า ก็เป๋นหมู่บ้านน้อยๆ เนาะ มันก็มีข้อดีในข้อเสีย ข้อเสียสำหรับน้องแต่มันคือว่ามันเป๋นบ้านนอกบ้านนอกอี้เนาะ แต่สำหรับน้องต๋อนนี้ก็คือมันก๋ายเป๋นเซฟโซน คือเป๋นตี้ตี้ปลอดภัยขนาดเลยเนาะ บ้านเฮานะเจ้า แล้วกู้วันนี้ก็กิ๋นสมุนไพร ก้าฮักษาตั๋วเองด้วยก๋านกิ๋นสมุนไพร อยู่บ้านเฮามันได้กิ๋นดีหน้อยนะเจ้า กิ๋นกับข้าวเมียง กิ๋นกับข้าวตี้มันดี อากาศก็ดี สุขภาพจิตเฮาก็ดี อี้เนี่ย มันก็เลยเป๋นก๋าน เปิ้นฮ้องว่าดูแลสุขภาพของตั๋วเฮาเอง ทั้งสุขภาพจิต ทั้งสุขภาพร่างกาย มันก็เป๋นภูมิคุ้มกั๋นธรรมชาติไปในตั๋ว เพราะเฮาอยู่กรุงเทพฯ ต๋อนนี้ โอ้ ซึมเครียดขนาดเลยนะ อยู่กรุงเทพฯ นะ กับโควิดนะ เพราะหยังฮู้ก่อ หมู่ตี้ฉีดวัคซีนแล้วเขาบ่สนใจ๋หยัง บางคนเปิ้นมีประกั๋นอยู่ บางคนเปิ้นมีประกั๋นชีวิตเปิ้น เปิ้นฉีดวัคซีนแล้ว เปิ้นก็ไปไหนมาไหน เปิ้นบ่ป้องกั๋นก็มี เฮาอะเป๋นคน บ่ใจ้คนในกรุงเทพฯ เนาะ อ๋อ อี่ป้อไปส่งใผนะ ไปส่งน้าขวัญ แหนมหัว อี่ป้อนะ <laughs> อี่ป้อขี่รถเคี่ยงไปปุ้น ยังบ่ได้มาแวะนี่เตียนะเจ้า โอเคค่ะ วันนี้กะมาวอร์มเสียง มาไลฟ์สดในเฟซตั๋วเก่าเนี่ยคือก๋านวอร์มเสียง เพราะเดี๋ยวก็จะไปหัดไลฟ์สดในเพจสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารา เพจขายของต่อในเพจสมบูรณ์ทรัพย์ยางพาราเนี่ยเจ้า ก็คือว่า ทุกวันเนี่ยกลับมาบ้านนี่นะ ความตั้งใจ๋คือหื้อร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพาราเนี่ย ขยายช่องทาง ขยายลูกค้า ทาร์เก็ตลูกค้า หรือขยายตลาดไปในออนไลน์ ไปในลูกค้าจะไปตี้อื่น ต่างบ้าน ต่างจังหวัด หื้อได้มากตี้สุด เพราะลูกค้าในพื้นตี้เฮา อุ๊ย สะดุ้งมดแมงแลน จะเล่อ นึกว่างู อันเฮาอยู่ในพื้นตี้เฮามันลูกค้ามันจ๋ำกัดขนาดเนาะ มันก็มีเต้าเอี้ยไอ้นะ ในชุมชนเฮา คนตี้เปิ้นปลูกยางอย่างเอี้ย มันก็มีจ๋ำกัด เปิ้นจะซื้อของแต่ละเดือน เปิ้นก็จะซื้อหมอเอี้ย หมอเอี้ย แต่ทุกวันนี้นะคะ มาน้ำหนึ่งมาอยู่บ้าน น้ำหนึ่งก็พยายามจะพยายามสร้าง พยายามต๋อนเนี้ยทำเพจ เพจน่ะมันก็เริ่มอยู่ตั๋วละ เพราะเฮาทำ เปิ้นฮ้องว่า น้ำหนึ่งกะทำเพจหื้อเป๋นออร์แกนิกอะ มีก๋านอัปเดตเรื่อยๆ มีก๋านลงรูป ลงคลิป ไลฟ์สดเรื่อยๆ หื้อลูกค้ามาหันแบบออร์แกนิก หรือเป๋นแบบธรรมชาติ เฮาบ่ได้ยิงแอดเนาะ แต่ว่าอีกส่วนนึ่งต๋อนนี้ก็จะทำเว็บไซต์ เว็บไซต์เนี่ยมันทำส่วน ทำไว้ละ เป๋นเว็บฟรี แต่ว่ามันฟังก์ชันในฟังก์ชันเว็บไซต์มันยังบ่โอเคเตี้ยนะคะ เว็บไซต์น้ำหนึ่งก็ทำเองนะ ทำเองนะคะ ก็ใจ๊เว็บฟรี ดาต้าเบสตี้มันฟรีนั่นน่ะ มาตกมาแต่งเนาะ เฮาทำได้อยู่ แต่เหมือนเฮาไปทำหื้อคนอื่น วันนี้เฮาก็มาทำหื้อป้อแม่ปี้น้องเฮาเนาะ เจ้า เป๋นธุรกิจของครอบครัวเฮา เจ้า เออ ไปไหน ก่ำลังไปโรงเรียนกะ อีป้อ กะ เปิ้นฮ้องว่า ถึงเว็บไซต์เนาะ เดี๋ยวจะทำเว็บไซต์หื้อกับร้านสมบูรณ์ทรัพย์ยางพาราเสร็จแล้วก็ ทำช่องยูทูบของร้านค้า เพราะอะหยังฮู้ก่อเจ้า คือติ๊กต็อกนี่อาจจะเป๋นอีกช่องทางนึ่งต่ออันน่ะ แต่ยูทูบเนี่ยมันต้องมี มันเป๋นช่องทางแหมช่องทางตี้สื่อสารกั๋น เพราะตะเมินฮู้ก่อว่า สมัยน้อง สมัย 5 ปี๋ตี้แล้วตี้เริ่มทำตลาดออนไลน์นะ บ่เกยโพสต์ลงในเฟซเลยว่าตั๋วเก่าขายหยัง แต่ทำคลิปวิดีโอ ทำคลิปวิดีโอง่ายๆ สั้นๆ ตัดต่อด้วยแอปมือถือนี่แหละ ลงยูทูบ ในยูทูบก็ลงคลิปรีวิวแล้วมันก็ใส่ว่าเฮารีวิวอะหยังเสร็จปั๊บก็ใส่ สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้ แอดไลน์ ID ได้ ได้ลูกค้าในยูทูบตึงนั้นเลย ลูกค้ากลุ่มแรกสำหรับน้องตี้ขายของออนไลน์เนี่ยเป๋นลูกค้าตี้ผ่อในยูทูบตึงนั้นเลย แล้วพอน้องนึ่งเนี่ยในยูทูบไปเมินๆ แล้วก็เลยมาลองเนี่ยในเฟซบุ๊กผ่อนะเจ้า ก็เลยว่ายูทูบเนี่ย บ่ดีประมาทนะ มันสร้างรายได้หื้อเฮานักนะ ทั้งตี้เฮาขายของได้ รวมถึงได้ก้าโฆษณาตวยนะเจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้น้ำหนึ่งกะเดี๋ยวจะเตรียมตั๋วนะคะ ใก้จะ 9 โมงแล้วกะ เดี๋ยวเตรียมตั๋วกะจะได้ไลฟ์สดในเพจสมบูรณ์ทรัพย์ยางพารานะเจ้า วันนี้กะมาในโหมดภาษาเหนือนะเจ้า อาจจะปะแลดไปพ่อง เพราะว่าก็บ่ค่อยได้ใจ๊ภาษาเหนือในก๋านไลฟ์สดเต้าใดเนาะ อยู่กรุงเทพฯ เฮาก็อยู่อู้กับภาษากลางนะเจ้า น้อยมากในหัวสมองตี้เฮา มันเป๋นออโต้ตี้เฮากึ๊ดภาษาไทย เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับเฮาแปลภาษาไทยเป๋นภาษาเหนือแหมกำ มันก็ยากหน้อย มันก็ปะแลดพ่องนะเจ้า ก็ขอสุมาอภัยตวยนะเจ้า วันนี้ก็ขอว่าเป๋นวันดีๆ สำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปละ